สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกมทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับในการถอนเงินเนี่ยเราสามารถถอนได้ตั้งแต่ 10 บาทถึง 500 บาทนะครับผมก็จะทำการถอนเงินให้ดูนะครับเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet ภายใน 1 นาทีนะครับทำแบบไหนอย่างไรดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินในคลิปนี้กันเลยว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตแนะนำนะครับช่องทางการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับเริ่มต้นที่ 10 บาทถึง 500 บาท จากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับเล่นอย่างไรให้ได้รับเงินเข้า Truemoney Wallet เดี๋ยวผมจะทำการถอนเงินเพื่อที่จะอัปเดตให้ดูว่าการถอนเงินเนี่ยมันยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับใครสนใจดูในคลิปนี้เลยนะก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับที่ตัว Google Play Store ใครต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยจะมีรูปมีชื่อขึ้นไว้ให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินนะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Star Coin นะใครที่เคยดาวน์โหลดไปเล่นแล้วเนี่ยก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงินได้เหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นเลยนะครับก็พิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยและก็ในส่วนของวิธีการสมัครของแอปนี้นะครับผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างด้วยนะครับจะเป็นการสมัครการใช้งานการถอนเงินต่างๆนะครับผมได้ทำคลิปสอนไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับก็กดเปิดแอปขึ้นมาได้เลยนะครับในส่วนของเมนูเนี่ยมีทั้งหมด2เมนูด้านล่างนะครับมีบ้านและก็การเชิญนะครับเราก็มาดูในส่วนของเมนูแรกก่อนเลยนะครับในหน้าแรกเนี่ยก็จะมีการถอนเงินนะครับการถอนเงินก็คือการใช้คะแนนเหรียญทองเนี่ยในการแลกเปลี่ยน10 บาทและก็500 บาทสูงสุดนะตามรายการเลยนะครับเมื่อเราเล่นเกมครบตามจำนวนยอดเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถถอนได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปเชิญเพื่อนเช็คอินหรือว่าทำภารกิจใดๆนะมียอดเงินครบแล้วก็แลกเงินได้เลยวิธีการแลกนะครับก็กดเลือกรายการแล้วก็กดถอนได้เลยถ้าเราเคยถอนไปแล้วนะครับมันจะมีเบอร์ wallet ของเราอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเรายังไม่เคยถอนเลยเนี่ยก็ใส่เบอร์ wallet ก่อนนะทั้งช่องแรกแล้วก็ช่องที่2นะครับสำหรับเบอร์ wallet นะครับอันนี้ถอนอีก20 บาทนะครับผมเมื่อกี้ถอนไปรายการ50นะยังสามารถถอนอีกได้นะครับสำหรับ20 บาทนะครับกดถอนไปทั้งหมดนะครับ3รายการก็รวมเป็น90 บาทที่ผมถอนไปเมื่อกี้นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีประวัติการเงินนะครับ20 20 แล้วก็50ที่เราถอนไปเมื่อกี้ทั้ง3รายการเนี่ยเมื่อเรากดถอนไปนะครับเงินก็จะเข้าที่บัญชี Truemoney Wallet ทันทีนะครับรอไม่นานนะครับไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำนะเงินก็จะเข้าที่ Truemoney Wallet เลยวิธีการเช็คนะครับเราสามารถดูการแจ้งเตือนสำหรับ Truemoney Wallet ได้ถ้าหากว่ามีเงินเข้า Wallet เนี่ยมันจะมีการแจ้งเตือนไปที่ Truemoney Wallet ของเรานะตรงนี้เนี่ยก็เป็นการแจ้งเตือนนะครับสำหรับ Truemoney Wallet ที่เราได้ทำการถอนไปเมื่อกี้นะครับทั้งหมด90 บาทก็เข้า Truemoney Wallet ทันทีนะครับ 50 20 20 นะครับนี่คือรายการถอนที่ผมถอนไปเมื่อกี้นะครับจ่ายเงินเร็วมากนะอันนี้คือขั้นตอนการอัปเดตนะครับการถอนเงินครั้งล่าสุดที่ผมกดถอนไปเมื่อกี้ก็ได้รับเงินทันทีนะครับใครที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เลยนะครับต่อมาวิธีการทำเงินนะครับตามเมนูตรงหน้าหลักเลยนะครับเล่นเกมเพื่อสร้างรายได้กดเข้าไปเล่นตรงนี้ได้นะครับในการเล่นเกมเพื่อสร้างรายได้เนี่ยเราต้องดาวน์โหลดเกมตรงหน้านี้เนี่ยลงในมือถือของเราก่อนนะครับถึงเราจะเข้าไปเล่นทำเงินได้นะครับการดาวน์โหลดก็กดคำว่า Pay Now พอเราดาวน์โหลดเสร็จก็ให้เรามากดตรง My Game ด้านบนขวามือนะครับจะมีเกมต่างๆที่เราดาวน์โหลดมาตรงหน้านี้เลยอันที่2นะครับก็เป็น MM นะครับกดเข้าไปในส่วนของเว็บไซต์ทำแบบสำรวจแล้วก็จะมีการดาวน์โหลดเกมต่างๆเข้ามาทำภารกิจด้วยนะครับใครที่เป็นสายเล่นเกมอยากจะมีคะแนนเพิ่มก็เข้ามาทำตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับจะมีแอปต่างๆให้เราเลือกทำด้วยนะแล้วก็เลือกตามนี้ได้เลยนะครับอันที่3นะครับได้รับเพิ่มเติมนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการตอบแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามในส่วนของเว็บไซต์ CPX Research นะครับแล้วก็สามารถเข้ามาตอบแบบสำรวจตรงนี้ได้ในการรับเพชรเพิ่มนะครับผมคะแนนเนี่ยก็ตั้งแต่หลักร้อยหลักพันขึ้นไปนะครับถ้าเราตอบผ่านเราก็จะได้รับคะแนนเต็มจำนวนนะครับรับ70 บาททุกวันนะครับสำหรับรายการ70 บาทตรงนี้เนี่ยจะเป็นการทำภารกิจนะครับภารกิจคืออะไรนะครับตรงนี้จะเป็นภารกิจการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะสำหรับคนที่อยากจะรับเงิน70 บาททุกวันเลยเนี่ยเราต้องทำภารกิจเช็คเชิญเพื่อนนะครับไม่ใช่เช็คอินนะครับเชิญเพื่อนถึงจะได้รับเงินตรงนี้นะครับซึ่งยอดเงินที่เขาให้เรามาเนี่ยเขาจะให้เรามาอยู่ที่ 15.94 สตางค์อันนี้คือประวัติการถอนเงินทั้ง3รายการที่ผมได้ทำการถอนไปเนาะ70 บาทนะครับการทำตรงนี้เนี่ยกดถอนเงินนะครับแล้วก็กดแชร์ลงกลุ่มเพื่อรับรางวัลเงินสดเพิ่มอีก2ครั้งนะแล้วก็กดแชร์ได้เลยนะครับนี่ครับมันก็จะบวกยอดเงินขึ้นมาแบบนี้นะครับมันไม่ได้ให้เราเป็น1บาท2บาทเลยนะมันจะให้เราเป็นจำนวนสตางค์เข้ามาแบบนี้จนกว่าจะครบที่70 บาทถ้าหากว่าเราอยากจะถอน70 บาทเลยเนี่ยเราต้องไปแชร์หรือว่าไปเชิญเพื่อนให้มีรายได้เข้ามาถ้าเราไม่เชิญเราจะไม่สามารถทำเงิน70 บาทตรงนี้ได้เลยนะครับต่อมานะครับเล่นเพื่อสร้างรายได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ Time War นะแล้วก็กดเข้าไปเล่นได้ต่อมาก็จะมีแอปเพิ่มเติมในการรับรางวัลเงินสดนะครับทั้ง2แอปนี้เพิ่งรีวิวไปนะครับลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแอปนี้เนี่ยก็อยู่ในเครือข่ายเดียวกันกับ StarCoin นะครับรูปแบบการเล่นเหมือนกันเลยแล้วก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เล่นฟรีถอนเงินได้จริงเหมือนกันนะครับเมนูที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเชิญนะครับหรือว่าการแนะนำเพื่อนในการสร้างรายได้นะแล้วก็กดเชิญทันทีได้เลยการกดเชิญเนี่ยมันสามารถแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆของเราได้ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok ก็ตามที่เรามีอยู่ในเครื่องเราสามารถแชร์ได้เลยรางวัลที่เราจะได้รับนะครับก็100คะแนนนะครับเมื่อเพื่อนที่เราแนะนำไปเนี่ยกรอกรหัสเชิญหรือว่ารหัสอ้างอิงของเราแล้วทำคะแนนครบ1คะแนนเราจะได้รับ100คะแนนนะครับแล้วก็ยังได้รับเพิ่มอีก 30% จากรายได้ของเพื่อนตลอดชีพเลยนะครับในส่วนของการเชิญเพื่อนเนาะการใช้งานทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของการถอนเงินไปที่90 บาทก็ตามที่เห็นนะครับถอนปุ๊บเงินก็เข้าทันทีนะครับใครสนใจดาวน์โหลดก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะครับสำหรับตัวเกมเนี่ยจะดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับที่ตัว Google Play Store ใครต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยสำหรับแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงินนะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะใครต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้หรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้นะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมก็จะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับก็กดเปิดแอปขึ้นมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำเมนูก่อนนะครับมีทั้งหมดตามนี้เลยนะครับเริ่มจากด้านซ้ายบนลงมาด้านล่างขวามือนะครับอันแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของเพชรหรือว่าคะแนนที่เราได้รับจากการเล่นเกมหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับมันก็จะขึ้นประวัติให้เราดูนะครับเมนูที่2นะครับก็คือการใช้เพชรที่เรามีอยู่เนี่ยแลกเปลี่ยนเป็น True Money Wallet นะครับเริ่มต้นที่ 10 บาท ถ้าหากว่าเราสมัครครั้งแรกเนี่ยมันจะถอนได้ที่ 10 บาท แต่ว่าถอนได้แค่ครั้งเดียวนะสำหรับรายการ 10 บาท จากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ 20 ถึง 500 บาทตามรายการเลย ในการถอนเงินนะครับเมื่อเราเก็บเพชรครบขึ้นหลอดสีเขียวแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถกดถอนเงินได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงิน ไม่ต้องไปเช็คอิน ไม่ต้องไปดาวน์โหลดแอปทำภารกิจนะครับพอเราทำครบแล้วเราก็กดถอนเงินได้เลย วิธีการถอนเงินนะครับถ้าเราเป็นการถอนครั้งแรกนะครับแนะนำให้เราดูคลิปที่ 2 ด้านล่างนี้จะมีวิธีการถอนเงินไว้ให้นะการถอนเงินกรอกเบอร์ wallet ทั้ง 2 ช่องในการรับเงินได้เลยนะครับพอเราเคยถอนแล้วเนี่ยเราไม่ต้องกรอกซ้ำนะเราก็กดถอนได้เลยนะครับแบบนี้นะครับผมถอนไปรายการ 50 บาท 2 รายการนะครับรวมเป็น 100 บาทนะครับก็กดถอนปุ๊บเนี่ยก็รอการตรวจสอบยอดเงินแป๊บหนึ่งนะครับผมยังสามารถถอนได้อีก 20 บาทนะตรงนี้เลยกดถอนไปนะครับก็รวมเป็น 120 บาทที่ผมถอนไปนะ50 50 แล้วก็ 20 นะครับอยู่ระหว่างการรอดำเนินการ จริงๆที่เราถอนไปเนี่ยเงินเข้าแล้วนะกดถอนปุ๊บเงินก็เข้าทันทีนะครับถ้าเราอยากรู้ว่าเงินเข้าหรือยังเนี่ยก็ให้เราเช็คในส่วนของ True Money Wallet ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับก็มีการแจ้งเตือนนะครับสำหรับรายการ True Money Wallet ที่เรากดถอนไป 120 นะครับก็ได้รับเข้าในส่วนของ True Money Wallet เรียบร้อยนะครับถอนไปเมื่อกี้ก็เข้าทันทีเลยนะครับตามยอดนะครับ50 50 20 120 บาทก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะอันนี้เนี่ยคือการถอนเงินเข้าในส่วนของ True Money Wallet นะครับ ต่อมานะครับผมเป็นการเล่นเพื่อสร้างรายได้จากเว็บไซต์ Time War นะครับ แล้วก็กดเข้ามาได้เลย ในส่วนของ Time War เนี่ยก็จะมีในส่วนของการดาวน์โหลดแอปทำภารกิจเล่นเกม และก็มีการคลิกโฆษณา เยี่ยมชมเว็บไซต์โฆษณาต่างๆ ในการทำเงินเนาะ ใครที่สนใจก็ลองเข้ามาเล่นเพิ่มเติมได้สำหรับ Time War ตรงนี้นะครับ ย้อนกลับมานะครับในส่วนของเมนูที่3นะครับก็จะมี เลข 19 แล้วก็บวกอยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตั๋วนะครับในการเล่นต่อรูปภาพนะ เราดูโฆษณารับได้เล่นเกมรับได้แล้วก็รับฟรีได้นะครับ ทั้ง 3 ตัวนี้เรากดรับตั๋วฟรีได้เลย 3 ขีดนะครับก็จะเป็นในส่วนของรูปโปรไฟล์แล้วก็ออกจากระบบไม่ได้มีอะไรเยอะเลยนะครับ รูปจอยเกมนะครับก็จะมีเกมต่างๆ ให้เราเลือกติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำภารกิจในการรับเพชรนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถกด Play Now ในการดาวน์โหลดติดตั้งได้เลย ต่อมานะครับก็จะเป็นรูปแบบของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับ เชิญเพื่อนและรับรายได้นะครับ ตรงนี้เราก็กดเชิญทันทีนะครับ แล้วก็กดมากกว่านะ แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ของเราได้เลยบนมือถือนะครับ จะเป็น Messenger Facebook Twitter Line YouTube TikTok แนะนำได้หมดเลย รหัสเชิญของเราดูตรงนี้ด้านล่างนะครับ จะมีบอกอยู่นะครับ การที่เราแนะนำเพื่อนเราจะได้รับคะแนนอย่างไรนะครับ ข้อแรกนะครับ จะได้รับ 100 เพชรนะครับ เมื่อเพื่อนทำคะแนนครบ 1 คะแนนนะครับ จะได้รับทันที รับได้ไม่จำกัดนะครับ 30% จากรายได้ของเพื่อนทั้งหมดที่เขาได้ทำคะแนนไป เขาก็จะแบ่งให้เรา 10% ของรายได้ของเพื่อนนั่นเองนะครับ 30% ตามรายได้ตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของการ์ดนะครับ ตัวการ์ดเนี่ยจะเป็นการเล่นเกมไปเรื่อยๆ เมื่อเราเล่นจบเกมเนี่ย มันจะมีการเปิดกล่องนะครับในการรับการ์ดตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับ การเล่นเกมไม่ยากนะครับ ดูจากรูปตรงนี้นะครับผมมีรูปเราก็หา choice ให้มันถูกต้องนะครับ โดยการกดเข้าไปนะ พอเรากดปุ๊บเนี่ยถ้าถูกมันก็จะขึ้นติ๊กถูกนะครับ ถ้าผิดมันก็จะเป็นกากบาทเลยนะครับ ให้เรากดเลือกรูปภาพแบบนี้เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับในการเล่น พอเราเปิดครบ 5 กล่องนะครับ เราก็จะได้รับในส่วนของตัวเพชรเข้ามานะครับผมก็ครบแล้วนะครับ อันนี้คือผิดนะครับ แล้วก็ต่อให้มันถูกต้องนะครับ ประมาณนี้ในการเล่นนะ โอเคนะครับ เมื่อเราทำครบกล่องแล้วเนี่ย เราจะได้รับคะแนนขึ้นมาแบบนี้เลย เราก็เล่นแบบนี้เนี่ยไปเรื่อยๆได้ ในส่วนของการต่อรูปภาพนั่นเองนะครับโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการเล่นและก็การถอนเงินนะครับ ใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดแอปนี้ไปเล่นกันได้ ดาวน์โหลดได้ฟรี สมัครได้ฟรี ไม่เสียเงินนะครับ แล้วก็ยังถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้โดยตรงด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบการทำรายได้เสริมฟรี TrueMoney Wallet นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ